ด้วยความที่โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในทุกมิติทำให้คนต้องปรับตัวตามไปด้วย โดยเฉพาะวิชาชีพครูที่สังคมคาดหวังให้ครูปฏิบัติหน้าที่อย่างมืออาชีพ คือมีความรอบรู้ มีศักยภาพในนวัตกรรมการสอน รักในอาชีพ และมีจิตวิญญาณของความเป็นครู ปฐมรัฐคูหาหรือครูโอ๊ต ครูประจำรายวิชาชีววิทยาโรงเรียนพิจิตรพิทยาคม ผู้ศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทให้การสอนทั้งวิชาหลัก บวกกับความถนัดพิเศษทางภาษาอังกฤษ จึงมักจะแปลงร่างเป็นติวเตอร์ ให้กลุ่มนักเรียนที่มีความสนใจทำคะแนนในการสอบ TOEFL หลังเลิกเรียนเป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ส่วนนักเรียนที่บ้านอยู่ต่างอำเภอ ก็จะนัดมาติวกันเป็นกลุ่มในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ซึ่งเป็นการสอนพิเศษให้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว รวมเวลากว่า 5 ปีแล้ว
แรงบันดาลใจก็คือ ครูที่เคยสอนเรามานะครับก็เราก็จะเห็นว่าท่านก็มีความทุ่มเทในสมัยที่เราเป็นนักเรียนเราก็เห็นเป็นแบบอย่างมาตลอดซึ่งหลายๆคนเนี่ย มีศักยภาพอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราจะเติมเต็มหรือเปิดประตูแห่งโอกาสให้เขาแต่บางคนอาจจะไม่มีทุนทรัพย์นะครับในการไปเรียนหรือไปติวต่อนะครับเขาก็จะเข้ามานะครับมาหาครูโอ๊ต
ผมว่าเขามีจิตวิญญาณในความเป็นครูนะครับ เท่าที่ทราบก็คือครูโอ๊ตเนี่ยแม้จะเป็นครูที่สอนวิชาชีววิทยา แต่แกมีความรู้ความสามารถเป็นพิเศษนะครับในวิชาภาษาอังกฤษ สิ่งที่ครูโอ๊ตทำเนี่ยถือว่าครูโอ๊ตได้ปฏิบัตินะตามจรรยาบรรณวิชาชีพวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายกย่องชมเชยนะครับ ในฐานะเป็นผู้บริหารนะผมมองว่าครูโอ๊ตเป็นคนที่ทุ่มเทเสียสละ ซึ่งเป็นสิ่งที่หายากนะครับสำหรับในยุคปัจจุบันนี้ครับผม
จากแรงบันดาลใจในวัยเรียนที่ซึมซับจากครูในดวงใจ หล่อหลอมให้ครูโอ๊ตเดินตามรอยต้นแบบมาตั้งแต่บรรจุข้าราชการครู สู่การเป็นครูอาชีพที่ส่งต่อขุมทรัพย์ความรู้ให้ลูกๆนักเรียนด้วยใจที่อาสา ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เอาใจใส่ ดูแลและหวังดีต่อศิษย์ทุกคนด้วยใจจริง
ขอแค่เราผลักดันนักเรียนนะครับไปเรียนในคณะหรือมหาวิทยาลัยที่เขาใฝ่ฝันและมีความสนใจได้ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในส่วนของเราแล้วครับแค่นี้ก็ภูมิใจมากแล้วครับ
ผมจะเป็นทางด้านของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับใช่ครับสอนฟรีมาตั้งแต่ม.ต้นยันปัจจุบันเลยครับ
หนูอยากเข้าคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมนเรศวรค่ะครูเป็นครูที่ใจดีที่สุดที่หนูเคยเรียนมาเลยค่ะครูเขาสอนด้วยใจอะค่ะรู้สึกแบบเรารู้ได้ขอบคุณครูโอ๊ตมากๆค่ะครูเป็นแบบว่าถ้าสมมติหนูประสบความสำเร็จก็คือมีครูโอ๊ตเป็น ส่วนหนึ่งเลยค่ะ ที่ทำให้หนูประสบความสำเร็จ
ครูอาจไม่ใช่อาชีพที่ดีที่สุด แต่ทุกอาชีพดีได้เพราะมีครู ผู้เปรียบเป็นดั่งเรือจ้าง ส่งลูกศิษย์ไปจนถึงฝั่งฝัน ถึงแม้อาชีพครูถูกมองว่าเป็นงานหนักรายได้น้อย ไม่ได้มีหน้าตาหรือถูกยอมรับจากสังคม แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า คุณภาพของครูเป็นตัวกำหนดคุณภาพทางการศึกษา และจิตวิญญาณของความเป็นครูที่มีคุณค่ามากกว่าการยืนถือชอล์กหน้ากระดานดำ ก็ไม่เคยถูกกระแสธารแห่งความเปลี่ยนแปลง พัดพาไปจนหมดสิ้น หรือเลือนหายไปจากสังคมไทย ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร รายงาน